คือว่าไปกินน้ำหมู
ฮะ
คือว่าไปกินน้ำหมูครับ
พ่อพ่อขี้เดียดเขา
ยังวางสั่น
อันเพิ่นกินเนื้อกินไข่มาครับ อันเพิ่นกินกินเจครับ
ไอ้ห้างผมกินเนื้อบ่ได้ผมมากินไอ้ เขาม่วง
ดูไม่ได้
เออ
สวัสดีครับ
แม่แดมครับแม่แดมนะครับผม
ครับผม
ครับผม
ปานปานพ่อใหญ่อยู่เฮือน
เออเห็นแต่เอ็นแน่น
เบิ่งแต่ตลกได้ไอ้
ตะกี้
ไอ้เคียงขี้เหล็กครับโอ้อันเท่าไหร่ครับ
ปานใหญ่ต่ออยู่เฮือนจ้ะเพิ่นก็กินได้จังซี่ล่ะ อันหนูเฮ็ดกับข้าวให้กินเพิ่นบ่กินเด้เพิ่นเพิ่นมันสิกินบักอืมบักม่วงสุกจังซี่ล่ะจ้ะ
อายุหลายไป
เพิ่นหกสิบหกสิบสามปีแล้วจ้ะ
เขาเหมือนกันนะครับ
จ้ะหกสิบสามเพิ่นเกิดพศอันสองพันห้า
แต่แต่ผมเหมือนจื้อความได้นะครับเนาะเบิ่งยังคือเก่าอยู่
ว่า
ว่าไปก็หนีแล้วผมว่า
เขาแว่งเขาเกลี้ยงกว่าเขาเกลี้ยงกว่าเขาวะ
ตัวสติก
เดี๋ยวก่อน
เด็กเด็ก
เด็กตามแข็งเลย ติ๊กเลย บรรยากาศร้าน
จ้ะ แนวแสบผู้เฒ่าค่ะพี่น้องปานพ่อใหญ่อยู่เฮือนเนาะค่ะพ่อใหญ่อยู่เฮือนเพิ่นกะ
หัวหน้าครับ
จะกินแต่กับบักม่วงจังซี่ล่ะค่ะ
อันยังอัน
แก้ว
สิบชุดมันหน่อยได้นี่
แก้ว
แน่
ครับผม
มันหน่อยได้นี่ขันเมื่อไรสวนเฮาแห้ง
จำได้ว่าจันหี
อันนี้เนาะค่ะ
กินกับยังน่ะ
นะ
บักม่วง
เอาเกี่ยวมัน
น้ำบ่น้ำแพ็กอยู่เทิงเฮือน น้ำแพ็กอยู่เทิงเฮือน อันนี้ก็จะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อเพิ่นกินข้าวก่อนนะคะจะบ่รบกวนเพิ่นแล้วจ้าฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านในเด้อค่ะ
เอออยู่ที่ห้องนั้นหรือเปล่าครับ
ให้หยอกกันจะเนี่ยอย่าง น้ำเอียง
ค่ะตอนนี้เนาะค่ะก็ได้มาเขาคั่วกับแม่ต่อยเนาะค่ะบัดที่นี้ก็เลยว่าจะมาทอดปลาแห้งเนาะค่ะ ไปให้คุณยายจืนเนาะค่ะยายแหลมค่ะยายแหลม ยายจืนก็มาค่ะยายแหลมก็มา
อันมีเวนหมูกระทะอยู่ค่ะ
เพิ่นพอกินเนื้อย่างค่ะเพิ่นบ่กินน้ำหมูเนาะค่ะ
เนื้อย่างเขากินแล้ว
จ้ะ
เลยสิมาทอดอันนี้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นกินอยู่
เพิ่นเพิ่นห่อบักม่วงสุกมาเลยค่ะเพิ่นมากินกับข้าวก็เลยว่าจะมาทอดไอ้ปลาแห้งเนาะค่ะกับปลาหมึกแห้งไปให้เพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นกินอยู่เนาะค่ะ เพิ่นว่าผู้เฒ่าบ่อยากกินหมูกระทะเพิ่นว่าซั่นค่ะ <laughs> แม่ต้อยเพิ่นก็เลยเสนอเมนูเนาะค่ะทอดปลาหมึกแห้งจ้ะ ก็แต่กี้ก็เคยเบิ่งเพิ่นอยู่ในตลกอยู่เนาะค่ะ เบิ่งประจำค่ะ อั่น ตลก อั่น คณะเสียงอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ก็เห็นแต่ในหั้น บ่เคยเห็นตัวจริงเพิ่นจักเทื่อค่ะ ก็มาเห็นมื้อนี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็เว้านัวหัวม่วนเป็นกันเองเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากที่ทอดปลาหมึกไปแล้วเนาะค่ะ ก็ปลาแห้งจ้ะพี่น้อง ปลาหวานเนาะค่ะ อันนี้เขาเอิ้นปลาหวานค่ะ
เพิ่นบ่กินเนื้อค่ะเพิ่นบ่กินเนื้อนำหมู่ เพิ่นนั่นคือว่านั่นล่ะเนาะกินเนื้อหลายหลายเพิ่นก็บ่อยาก
จ้ะ
ก็เลยว่ามีจั่งซี้พอดีเพิ่นบ่ายข้าวร้อนร้อนว่าซั้นเพิ่นว่า
ค่ะ ผู้ผู้เฒ่าผู้ลางคนเนาะจ้ะ
ร้อน
เพิ่น อั่น คันกินเนื้อย่างผู้ลางคนเพิ่นก็ท้องเสียค่ะ เพราะว่าน้ำจิ้มเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
น้ำจิ้มมันจะเป็นเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวจั่งซี้เนาะค่ะ กับเนื้อหมูจั่งซี้ก็มันจะเฮ็ดให้ท้องเสียได้สำหรับผู้กระเพาะบ่ดีเนาะค่ะพี่น้อง บัดคุณยายเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นบ่กินค่ะ เพิ่นบ่กินหมูกระทะเนาะค่ะ เพิ่นได้บักม่วงสุกมาปาดกินกับข้าวเหนียวพี่น้อง คิดพ้อพ่อใหญ่อยู่เรือนค่ะ พ่ออิหล่าบ้านนานี่ล่ะค่ะ เป็นกับข้าวเราเฮ็ดแซ่บปานใดเพิ่นก็บ่แล้วหมากไม้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าค่ะ อันนี้ก็คงจะถูกใจผู้เฒ่าอยู่ค่ะนี่ ทอดปลาแห้งค่ะ ทอดปลาแห้งกับทอดปลาหมึกแห้งเนาะค่ะ
มากวางมาไกลบ่มากินทอดปลาแห้ง <laughs>
<laughs>
ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยากเนาะค่ะ
จ้ะ ค่ะ จ้า เพิ่น เพิ่น เพิ่นอยากกินจั่งซี้ค่ะ ก็ถามเพิ่นอยู่ดอกค่ะว่ากิน กินกับข้าว อั่น อิหยังบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ก็เสนอไปหลายเมนูอยู่ แต่ว่าเพิ่นว่าขอปลาแห้งดีกว่าเนาะค่ะ คันเสนอข้าวจี่เพิ่นก็คือสิเลือกข้าวจี่พี่น้อง
<laughs> แต่ว่าก็มีบ่มีติ
<laughs> แต่ว่าข้าวจี่บ่มีเนาะค่ะ เว้าพื้นว่าผู้เฒ่าบ้านใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมักข้าวจี่อีหลีเนาะค่ะ ข้าวจี่ ปลาแห้ง ซี้นหลอดจั่งซี้เนาะค่ะ ผู้เฒ่ามักค่ะ จ้า อันนี้เนาะค่ะ ก็จะทอดปลาแห้งไปให้ยายแหลมเนาะค่ะพี่น้อง คุณยายแหลมจ้า
เดี๋ยวอั่นเอาอันนี้อีกก่อนจักหน่อย
ค่ะ บัดห่าหมู่เพิ่นอยากนำเนาะค่ะ นี่ อันนี้ก็ปลาหมึกจ้านี่ มื้อนี้เนาะค่ะ วงไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ก็ได้มาเยี่ยมมายามบ้านแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะ เว้าง่ายง่ายเพิ่นก็มาเบิ่งงานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มาศึกษาค่ะ มาศึกษากลุ่มไอ้อิหยังเกาะ ไลฟ์สดกลุ่มปิดของเราเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งจะมีผู้ซื้อบัตรหลายจั่งซี้เนาะค่ะ เพราะว่าหลายหลายบ้านเขาเจ้าก็ได้แบบอย่างจากบ้านแสงทองฟินแลนด์นี่ล่ะค่ะ
หลายคณะ
ค่ะ
เมื่อนั้นก็ ยังก็มา
เอนุชาดาวฟ้าปีนก็หลายๆค่ายล่ะค่ะหลายๆวงแล้วเนาะค่ะเพิ่นมาศึกษาดูงานกับบ้านพักแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะ เพราะว่าบ้านบ้านแสงทองฟินแลนด์ของเราพี่น้องเป็นผู้ก่อตั้ง ไอ้ไลฟ์สดกลุ่มปิดผู้แรกเนาะค่ะในประเทศจ้ะพี่น้อง แล้วก็หัวหน้าของเราเนาะค่ะใจกว้างที่สุดเนาะค่ะเพิ่นบ่แพงเพิ่นบ่แพงไอ้ การทำมาหากินแบบนี้เนาะค่ะ
ศิลปิน
แม่น
หมอลำคือกัน
เพิ่นพร้อมจะเสนอเพิ่นพร้อมจะช่วยเหลือทุกๆค่ายค่ะพี่น้อง
อ้าวบัดนี้คน
อ่า
เดี๋ยวเพิ่นสิอิ่มก่อนเฮา
เพิ่นจะอิ่มก่อนค่ะฟ้าวเอาไปให้ไอ้ยายแหลมเนาะค่ะพี่น้อง คุณยายแหลมจ้ะ
จ้า ถือหน่อยค่ะ
<laughs> เนาะค่ะ อ่าตอนนี้เนาะค่ะก็พากันปั่นเลยเด้อพี่น้องมานี่นั่งหอบวงอยู่ค่ะพี่
บ่ปั่นแล้วจริงเลย
<laughs> บ่าวนอนหน้าก็มาแจมน้ำหมูเด้อ <laughs> เอาไปแล้วตัว
แลนไม่ได้ผลได้กินปลาหมึก
คือกินปลาหมึกครับ
ค่ะ
แต่เด็กหน่อยก็ยังลุกขึ้นมานะครับ
<laughs>
ที่ว่าได้กินอย่างบวกพอได้จี้พอได้ปั่นก็อยู่ท้องเด้ปลาหมึก
จ้ะ อันนี้กับบรรยากาศนะคะหลัง ไลฟ์สดจบนะ อ่าแม่เตี้ยก็มาแจมน้ำเด้อค่ะคุณ
หิวกัน
อันเดี๋ยวผมสิ
แม่เตี้ยก็ว่าไปกินเนื้อย่างคน
เรื่องจริงสู้ฟังได้บัดนี้ แม่เตี้ย
<laughs>
เอฟ ซี เออยายแหลมแล้วครับเนาะ ก็ว่า โอ้ยายแหลม ขอมาหลายหมู่บ่สั่น เจ้าถือลาบลงไปเจ้าบ่เห็นเพิ่นบ่ก็เลยว่า
เพิ่นบอกให้ไปกวดจ้าไปที่
เออมันว่าให้ไปกวดลาบให้ว่าซั่นโอ้ยอยากเห็น
แล้วบ่ได้แนมหนาเลย
โดนที่เห็นตัวจริงแล้วเบิ้งแต่ใน
เบิ่งตอนนี้มาล่ำ
ยังคือเก่าอยู่ ผมมาคือสิบ่อายุคือสิบ่หลายไปกว่านี้ ยังคือเก่าอยู่เบิ่งเอาได้กัน
จักปีแล้ว
เจ็ดสอง
เป็นแต่ยา
สิบสอง
พวกคนบอกคนดู
แม่เตี้ยเท่าไหร่สันแม่เตี้ยเท่าไหร่จ้า
แม่เตี้ยเขาก็ซะ
สองเกีย
โอ้ยจ้า
อย่ากลับเด้อ
มันก็หน่อยโพด
อย่ากลับ
อะไรวะ
อย่ากลับ
จ้า
สอง
ห้ามกลับ
ห้าสอง
อันนี้ก็ยี่ยี่สิบเอ็ด
อ้ายิ้มเจ๋
เรียนกันสองปีนึงเด้อ
อ๋อ
เรียกว่าวนอยู่นี่แหละ
เรียกว่าวันนี้เหรอ
เออ
เจ็ดสิบเอ็ด
เออ
เราอายุได้ไหม
จ้า เออบังกับเขาเลยพี่น้องนะคุณ ข้าวเหนียวว่าครับ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาเด้อค่ะ มาปั้นข้าวเหนียวนำกันจ้ากับทอดปลาหมึกแห้งเนาะค่ะ ทอดปลาหมึกแห้งกับทอดปลาแห้งจ้ะ
ไปกรีดยางเป็นตาออกดีแท้มื้อนี้
โอ้ยอย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อ
คืนสาม คืนสามมื้อแลง
คือขึ้นสามเขาบ่นับ
เอ้า
บ่ออก
บ่กัน
บ่ออกเลยขึ้น
บ่
<laughs>
สามบ่ออก
คันว่านอนนาไปก็สิไปคือกันอยู่
เอออ้วน
หมู่แม่นแม่นหมู่ไปหมู่ก็บ่ได้เดินทางไกลดอกหมู่ก็ลุกขึ้นมากรีดโลดคันสิกรีดนั่นน่ะ
อ๋อ เอามาฝากยายแหลมบ่เดี๋ยวนี้
บ่ว่าลูกแล้วไปส่วนทางพุ่นก็ได้จังโค้งมา
เบิกเทอมหนึ่งมาให้แล้วอยู่
<laughs> เอาเพิ่นไปนำนะจ้านั่น <laughs>
โอ้ยขับรถดีๆแล้วเจ้าของ อันเฟซบุ๊กฉันซื้อปุ๊กลุกเพชรเมืองกุย
ค่ะสำหรับวันนี้เนาะค่ะอิหล่าบ้านนาก็พามาเบิ่งเบื้องหลังเนาะค่ะ การทำงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
จ้ะของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ
จะมีไอ้ ยายจื้นยายแหลมนะครับ
ค่ะ
มาประกอบเป็นตัวตลกนำนะครับ
ค่ะ
ก็บางหันก็ได้กินข้าวนำเพิ่นนะครับ กับยายแหลมนะครับ กินข้าวเป็นหมู่เพิ่นครับ
ค่ะจั่งใดอิหล่าบ้านนาก็พาไปเบิ่งบรรยากาศเบื้องหลังการทำงานเนาะค่ะ ของสองทีมงานของเราไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะกับ อั่นแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มากินข้าวกินน้ำนำกันช่วงดึกๆเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะที่บ่กดข้ามโฆษณาค่ะจั่งใดก็ฝากไว้นำเด้อค่ะอิหล่าบ้านนา ชาแนล สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ไปนอนพี่น้องบัดนี้ <laughs> จ้า
อายคนเบิดแล้วพี่น้อง <laughs>